สวัสดีจ้า มาจะมาลุ้นฮานอยของวันที่ 6 กันพี่น้อง ตรวจของวันที่ 5 ก่อนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อยู่ความสว่างของธรรมชาติเด้อจ้ะ แต่ว่าข้างนอกมืดมืดพี่น้อง ข้างนอกมืดฝนครึ้ม มื้อนี้สิบ่ได้ใส่ไฟส่องลงกระดาษเนาะจ้ะเนาะ อยู่ความสว่างธรรมชาติ แต่ของเป็นเช้าวันที่ 6 เด้อจ้ะมื้อนี้ คุณสุพัฒน์ แม่มิลา บ้านแม่มิลาฝนที่ตกแล้ว ของวันที่ 5 ตรวจก่อนจ้ะพี่น้อง กาชาด 87608 ว่าซั่น ตรงนี้ไปเข้ากาชาดเพิ่นนะจ้ะเด้อ 76 ไปเข้ากาชาดเพิ่น ของปกติไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นออก 876 ของแม่มิลาเป็น 67 ว่าซั่น เข้า 08 ก็ได้กินขนม เฉพาะจิต 677 กับ 95 ตรงปกตินี่ไปเข้าอยู่เฉพาะจิตนะจ้ะเด้อ 95 ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ 77 บ่มี ของแม่มิลามีแต่ 66 55 11 เลขบ่เข้า พิเศษ 541 กับ 33 ตรงนี้ได้กินขนมเต็มๆ เนาะจ้ะเนาะ ของแม่มิลาเป็น 14 ว่าซั่น ของเพิ่นออก 41 33 บัดบ่มี เขาวิ่งรูดที่ 0 ไปออก 08 อยู่กาชาดเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้ เขาวิ่งรูดที่ 0 0 หลัก 10 ว่าซั่น ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นล่ะจ้ะ ปกติ 513 กับ 53 เลขแม่มิลาหลุดไปหลายเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้เลขบ่เข้าก็ขอโทษขออภัย VIP 297 97 ก็บ่มีเนาะจ้ะเนาะ มี 9 บ่มี 7 จ้ะ มี 7 เป็นบ่มี 9 เนาะพี่น้อง 41 ก็เป็นตัวนี้คือเก่า ตัวกลับ ของแม่มิลาเป็น 14 เลขมื้อนี้บ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ เข้าหน่อยคู่ที่สุดจ้ะ เข้าแต่ 41 นี่ เข้าตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ 3 กับ 5 ก็อยู่หลักเดียวกัน เข้าวิ่งรูดที่ 2 จะเพิ่นออก 297 เหยียบบ่มาเลขตัวนี้ 0 ก็เหยียบบ่มาเด้อจ้ะ 0 หลัก 10 เกือบบ่มา เอาลุ้นต่อของวันที่ 6 กันจ้า ถ้าพี่น้องแคปหน้าจอไว้ พี่น้องจะได้ 41 ตรงๆ เนาะจ้ะเนาะ อยู่พิเศษ เพราะว่ามันออกตรงน้อยสิ เฮาก็บ่เปลืองเงินแม่นบ่ พี่น้องว่าบ่ ลุ้นมื้อนี้ลุ้นวันที่ 6 เนาะจ้ะเนาะ ไปได้สี่น้อยอยากไปกาชาด ต้องกลับไปกาชาดได้จ้ะเด้อ แนวทางของวันที่ 6 กันมื้อนี้ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 4 ได้ 0 ได้ 7 พี่น้องสังเกตเบิ่งตัวเลขเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง คือเอาตัวดับมาวางว่าซั่นเนาะ มักแหมพี่น้อง คือมักจังซั่น มักเลข 1 กับเลข 2 น่ะ ตัวดับได้ตัวนี้ดับ ดับ ดับ สองตัวนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ บ่รู้ว่าจะมาบ่ ลุ้นซอยกัน จุดนี้ล่ะนี่ ตัวดับว่าซั่น 48 41 08 01 เอา 01 02 เอาตัวดับมาวาง 01 02 นี่ มักแฮงเลขต่ำๆ เพราะว่าให้คำนวณออกมามื้อนี้มีแต่เลขสูงๆ ทั้งนั้น วิ่งรูดจะวิ่งรูดที่ 4 กับ 8 ตรงนี้ เอา อันนี้ปกติจ้ะ ปกติไปได้ทุกน้อย สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี่แหละพี่น้อง แคปหน้าจอตรงนี้แล้วจะได้แคปหน้าจอไว้ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 หลักหน่วย สำหรับพี่น้องเข้ามาชมใหม่ ของปกติ อันนี้พิเศษปกติจะได้ 4 ได้ 5 ได้ 8 เป็นหลัก 10 ได้ 4 ได้ 5 ได้ 8 เป็นหลัก 10 หลักหน่วย 4 5 6 จ้ะ 4 5 6 เลขมื้อนี้สูงสูงเด้อพี่น้อง เอา อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบน นี่ หลัก 10 ได้ 4 ได้ 6 ได้ 7 หลักหน่วยได้ 7 8 9 ว่าซั่น 4 6 7 เป็นหลัก 10 7 8 9 เป็นหลักหน่วย เลขสูงสูงนะพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้แม่มิลายากคือเก่าล่ะ ฟ้าวอัดคลิปแต่เช้าๆ เด้อจ้ะ มื้อนี้อัดคลิปอยู่แสงธรรมชาติ แต่ว่าข้างนอกครึ้มครึ้ม ฝนสิตกแล้ว เอาพี่น้องตาดีก็หาซอยกันจ้ะ 4455 จากตรงนี้นะจ้ะ 4455 มีจำนี้เนาะ เอา 77 นี่ 77 ว่าซั่น วิ่งรูดที่ 4 กับ 8 แต่ว่าชอบเลข 0 หลัก 10 อันนี้คือชอบส่วนตัวเด้อจ้ะเด้อ แคปหน้าจอตรงนี้ไปน้อยต่อน้อยเด้อจ้ะ หลัก 10 พี่ของพิเศษได้ 5 ได้ 3 ได้ 6 ว่าซั่น มันออกอยู่หม่องนี้ละ ของวันที่ 5 พี่น้อง มันตรงน้อยแล้วมันจะบ่เปลืองเงิน ตรงน้อยและตรงหลักพร้อมนะจ๊ะเนาะ เอาประมาณนี้จ้ะ แม่มิลาเอาลาวสตาร์ลงไปให้แล้ว เฮาก็ลุ้นฮานอยต่อเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้สิเข้าบ่ ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ถ้าตรงนี้มันไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นเนาะ มื้อนี้บ่พลาดดอก แม่มิลาว่าบ่พลาด เพราะว่าถึงจะเว้นก็เว้นวันหนึ่ง มันต้องไปอยู่ต่ำๆ แหม อยู่พิเศษปกติ VIP จั่งซี้แหม บ่ต้องไปอยู่กาชาดเพิ่นนะ แต่ว่าแม่มิลาก็บ่รู้ดอกว่าพี่น้องไปเล่นกาชาดบ่เนาะ แม่มิลาก็เล่นบ่เป็น ก็ขอโทษขออภัย ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ขอให้รวยๆ ทุกวัน เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า